สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับแอดจะมาสอนวิธีการตั้งค่าปุ่มเปิดปิดเครื่องของรุ่น Vivo Y สองเจ็ด สี่ จี กับ Y สองเจ็ด ห้า จี มองดูแล้วการใช้งานปุ่มเปิดปิดเครื่องมันใช้ยาก ก็เป็นปัญหาเดิมครับของโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ เวลาจะปิดเครื่องต้องใช้สองมือ มาดูตัวอย่างครับมันยากตรงไหน นี่ครับจะปิดเครื่องต้องใช้สองมือ กดปุ่มเปิดปิดเครื่องพร้อมกับปุ่มเร่งเสียง พร้อมกันมันถึงจะให้ปิดเครื่องหรือว่ารีสตาร์ทได้ เวลาฉุกเฉินเวลาต้องการปิดเครื่องอย่างรวดเร็ว มันเป็นปัญหาครับใช้งานยาก มาดูวิธีการตั้งค่าให้มันง่ายๆ ใช้งานแบบเดิมๆกดปิดต้องได้ปิด ทั้งสองรุ่นวิธีการจะเหมือนกัน ก็เริ่มจาก Y สองเจ็ด สี่ จี ก่อนนะครับ จะทำให้ดูทั้งสองเครื่องเลย ขั้นแรกเข้าไปที่เมนูการตั้งค่า เป็นรูปฟันเฟืองครับ เผื่อท่านใดที่ไม่ค่อยเป็นเรื่องโทรศัพท์ เข้าไปที่การตั้งค่านี่ครับ สังเกตแว่นขยายเล็กๆไหมครับนี่ครับ จะเป็นปุ่มไว้ค้นหาเมนู ให้เราพิมพ์ที่ช่องค้นหาคำว่าปุ่ม ปอปาสระอุไม้เอกมอม้าพิมพ์ไปเลยครับ ต่อมาให้เราเลือกกดปุ่มเปิดปิดค้างไว้สุดครับเลือกได้เลย พอเรากดเข้าไปก็จะมีเมนูที่แจ้งเตือน กดปุ่มเปิดปิดค้างไว้นี่ครับกระพริบอยู่ กดเข้าไปได้เลย พอถึงขั้นตอนนี้ให้เราเลือกกดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ กดไปเลยครับนี่ครับ มันก็จะมีให้เราเลือกอยู่สองอย่าง ปกติมันจะติ๊กอยู่ด้านล่าง ให้เราเปลี่ยนไปติ๊กอยู่ข้างบน เปิดใช้งานเมนู ปุ่มเปิดปิดเครื่องฉุกเฉิน ติ๊กไปเลยครับ ตรงนี้แหละครับ พอติ๊กเสร็จมาลองปิดเครื่องดูครับ นี่ครับ ปิดได้ง่าย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมามาดูวิธีการตั้งค่า Vivo Y สองเจ็ด ห้า จี ใช้วิธีการเดียวกันเป๊ะเลยครับ ขั้นแรกเข้าไปที่การตั้งค่า กดเข้าไปเลย จะเป็นรูปฟันเฟือง พิมพ์ที่ช่องค้นหาคำว่าปุ่ม ปอปาสระอุไม้เอกมอม้า ให้เราเลือกกดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้ครับ กดไปเลย นี่ครับ กดไปเลยครับ ต่อมาให้เราเลือกกดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้ครับ ที่กระพริบอยู่ กดเข้าไปเลย นี่ครับ กดไปเลยครับ ต่อมาให้เราเลือกกดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้ครับ กดเข้าไปเลยครับ ให้เราติ๊กที่ด้านบนครับ ติ๊กไปเลย เปิดใช้งานเมนูเปิดปิดเครื่องและเหตุฉุกเฉิน กดเข้าไปเลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาลองปิดเครื่องดูครับ นี่ครับ ปิดเครื่องได้ปกติ มาดูวิธีการที่เราจะใช้ปุ่ม Google Assistant กรณีที่เราตั้งค่าแบบนี้แล้ว ให้เรากดแช่ปุ่ม Home ตรงกลาง แล้วก็พูดได้เลยครับ มันก็จะเข้าคำสั่งเสียง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ